สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ 21 กุมภาพันธ์ 2023 โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลในค่ำคืนนี้จะมีคู่ไหนลงเตะบ้าง และช่องไหนจะทำการถ่ายทอดสด ไปติดตามโปรแกรมกันได้เลยครับ เริ่มที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฟุตบอลถ้วยใหญ่ที่สุดในยุโรป โดยคืนนี้เป็นรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรก จะลงฟาดแข่งกันทั้งหมด 2 คู่ จะเตะพร้อมกันในเวลาตี 3เริ่มที่คู่แรกลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของแชมป์เก่าเรอัลมาดริด โดยคู่นี้จะถ่ายทอดสดทาง beIN Sports 1 และอีกคู่ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนาโปลี คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง beIN Sports 3 มาปิดท้ายกันที่ฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ คืนนี้ก็จะมีลงฟาดแข่งกันทั้งหมด 5 คู่ เตะพร้อมกันในเวลาตี 2:45 นาทีไล่เรียงกันไปเลยครับ เริ่มที่มิลวอลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงเบอร์ลี่ รอตเทนแฮมจะเปิดบ้านพบกับซันเดอร์แลนด์ แบล็กเบิร์นโรเวอร์จะพบกับแบล็กพูล นอริชซิตี้จะพบกับเบอร์มิงแฮม และสวอนซีซิตี้จะพบกับสโต๊กซิตี้ และนี่ก็เป็นโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลที่น่าสนใจในค่ำคืนนี้ครับ
หากท่านผู้ชมดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ